จิตใจงดงาม เบลล่าเปิดโมเมนต์สำคัญเยือนถิ่นลำพูดทำ2ภารกิจ เป็นคนสวยที่จิตใจงดงามจริงๆสำหรับเบลล่ารานีเคมเปญโดยเมื่อวันที่ 23 มิถุนายนที่ผ่านมาเบลล่าและคุณแม่ได้เดินทางไปจังหวัดลำพูนเพื่อร่วมงานบุญและได้มีโอกาสเดินทางไปเยี่ยมน้องออฟอดีตดาราที่ถูกรถชน โดยโพสต์นี้เบลล่าได้ออกมาเผยว่า เยือนถิ่นลำพูนเจ้า 23 มิถุนายน 2567 วันนี้มี 2 ภารกิจ ร่วมเป็นเจ้าภาพผ้าป่าณวัดสันป่ายางหลวงเพื่อจัดซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์และจัดสร้างหน่วยพยาธิวิทยากายวิภาค โรงพยาบาลลำพูน บุญนี้ค่อนข้างกระทันหันและได้ลงประกาศก่อนงานบุญประมาณ1สัปดาห์แต่ก็มีกัลยาณมิตรและผู้ใจบุญมารวมใจกันรวมปัจจัยมาสมทบได้1 ล้านบาทอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ มาให้กำลังใจน้องออฟธนกฤษและคุณแม่น้องถูกรถชนขณะกำลังขี่มอเตอร์ไซค์จากลำพูนไปเชียงใหม่เพื่อไปชมภาพยนตร์รอบปฐมทัศน์ที่ตัวเองเล่น ผ่านมาเป็นปีแล้วคู่กรณีไม่เคยมาเยี่ยมหรือรับผิดชอบค่าเสียหายให้น้องสักบาทหากใครอยากช่วยเหลือหรือให้กำลังใจน้องสามารถอุดหนุนหรือติดตามน้องได้ที่ TikTok แม่น้องออฟลำพูนนะคะ